อันนี้หนูไม่มี
น่ารักไหม
อืมน่ารัก
น้ำตาลทรายร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ใช่ค่ะ ต้องต้องแบบใส่ใจ
อืม
อร่อย
มาก
อืม อร่อย
อ่าตอนนี้ก็บอกเล็กสุดเหลือยี่สิบแล้วก็มีสี่สิบห้ามีห้าสิบห้า
มีมียี่สิบสี่สิบห้าก็ห้าสิบห้าเธอ
แล้วแต่
สี่ห้าเหรอ
อันนี้ได้สามสิบ
กระบอกเล็กก็ได้
ได้สามสิบบาท
เล็กแค่นี้เองนะ
อ๋อ กระบอกใหญ่เลย
เอามาเท่าไหร่เอาอะไร
บอกกลาง
กระบอกกลาง
สองร้อยได้ร้อยยี่สิบบาท
อ่าน่ารักดีอะ
เนี่ยได้ร้อยยี่สิบบาท ถ้าหนูเอานี้สามขวดร้อยก็ได้ อยู่ได้สองสามอาทิตย์ในตู้เย็น ตอนเนี้ยเดินทางได้ไม่มีปัญหาเพราะเราทำมาเอง อันใช้ของลูกนะไม่ไม่ ที่ว่า แล้วก็พวก My by KTC แต่ว่าพวกนั้นน่ะ
ค่ะ
คะแนนมันจะถูกแปดคะแนนสิบคะแนนเท่ากับหนึ่งบาท แต่ AS อาจจะแพงสุด หนูก็เลยจะเลือกใช้ AS อย่างเดียวเพราะมันง่าย
น่ารักเจอกันนะใช่
แล้วมันก็เอามาง่ายด้วย แล้วสิ้นปีอ่ะ มันก็จะตัด เดี๋ยวมันก็จะสะสมให้ใหม่
อันนี้ยังไม่ต้องแช่ก็ไว้ได้
ได้เลยค่ะพี่ เพราะว่าหนูเพิ่งทำมา
เอาใส่รถกลับ
ได้เลย อันนี้หนูไม่มี
น่ารักไหม
อืมน่ารัก
น้ำตาลทรายร้อยเปอร์เซ็นต์
ลอง
เธอจะถึงไหมล่ะ
เธอดูดิเธอดูดิ
เธอถือดิ ดูแต่เธอใส่ไหม
อืม
ใช่ค่ะ ต้องต้องแบบใส่ใจ
อืม
อร่อย
มาก
ของโปรด ของโปรด
อร่อย
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
เราจะมากินขนมขี้ควาย เอ้ย ขนมจุดๆๆควายกันนะคะ
นี่ไงฉลอมหนึ่ง
เอาฉลอมหนึ่งนะ
ใช่
เอาอันไหน
เอ่อ อันนี้ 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 อันนี้
ฉลอมละสามสิบบาทครับ
เอาฉลอมหนึ่งค่ะ
จะเอาฉลอมหนึ่งค่ะ
เนาะนาก็หนึ่งเลย
หน้าหนึ่ง
อ่ะแล้วก็ลูกมันนะ
เอาแล้วแบบไหนดีครับ
เอาเอาไหนคะ
เอาอันเนี้ยค่ะเธอ
แบบนี้ไหมหรือแบบนี้
เอ้ยอ๋อ เธอมีเป็นรวมด้วย
เอารวม เอารวมดีกว่าพี่จ้ะ
เอารวมไหม
รวมค่ะพี่
เอารวมจ้ะ
เธอตาดีว่ะยังไม่เห็นเลย
อืม
ตรงนั้นตรงนู้นมีอะไร อ๋อ ตรงนั้นมันโซนนั่งกิน
สวยนะ
ตรงนี้ว่าอะไรเนี่ย อธิษฐานก่อนโยน ขอโชคดีอันนี้เป็นศาลศาล
ศาลปู่โชค
ศาลปู่โชค
ขอพรได้ตรงนี้นะคะทุกคน มีซุ้ม ซุ้มของกินเยอะเลยอ่ะ อันนี้เป็นปลาส้ม ปลาทู ร้อนๆเลยใช่ไหมเออ
อันเนี้ยใช่
เราค่อยไปนั่งกินกัน
คนปกติก็ไม่ค่อยพูดนะ
แหมไม่ค่อยพูด
เฮ้ย พูดเก่ง
พูดเก่ง เพราะอยู่กับกล้องเนี่ยพูดไม่เก่งเลย
เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวใช่
หมูสโรงผมมีหมูสโรงด้วยนะ
อืมโซนโบราณ ของกินเยอะมาก
เธอเนี่ยเขาจะแสดงตรงนี้กันหรือเปล่า
เออ เขามีการแสดง ยอดนักรบ
ผัดไทย
อืมค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูการแสดง ของคนสิงห์บุรี อุ้ย
เลือดรินชโลมหัวใจแกร่ง ป้องแดนด้วยใจกาย
ปูปลาร้าจี๊ดจ้าดไหมลูก จัดไป
เธอดู
หมูห้าบาทไก่สิบบาทลูก
ไก่น่ากินอ๋ออ๋อ หมู น่ากินอ่ะ
เอาไก่
ไก่
เอาไก่ก็ได้
ไก่ร้อนๆก็มีนะลูกในเตาลูก
ได้
เอาสามไม้ค่ะ
ข้าวเหนียวห้าบาทลูกหนอ
ก็ข้าวเหนียวหนึ่งขนมจีนหนึ่ง
จ้าลูก
อ๋อไง เอา
ร้านตำแหลกโปรโมทให้ป้าบ้างนะลูก
ได้ ได้เลยป้า รีวิวให้
จ้าลูกหนอร้านตำแหลกลูก
นี่ร้านตำแหลกนะคะทุกคน บ้านละจัน ตลาดบางละจัน
หนูป้าใส่ถ้วยเลยนะ
อืมเนี่ย
จัด
เนี่ย
หนูไก่กี่ไม้นะลูก
ไก่สาม
สามไม้จ้ะ
ไก่สามเดี๋ยวป้าร้อนๆให้เลย
ค่ะข้าวเหนียวหนึ่ง ข้าวเหนียวหนึ่งขนมจีนหนึ่ง
ข้าวเหนียวหนึ่งขนมจีนขนมจีนสิบบาทนะลูก
ค่ะน่ากินมากไก่แซ่บ
อืม ได้อันไหนก็ได้
ไก่หมักน้ำผึ้งหนูช้อนหยิบได้เลยนะลูก
จะกินปลาก็ไม่มีอะ
ไม่มีปลานี่ไงขนม
ขนมอะไรจ๊ะ
นี่
ขนมฮิควะขนมฮิควาย
นี่ทุกคนขนม
สีแบบนัวมาก อืม
อร่อย
นะครับต่อมาก็เป็น
อร่อย ร้านป้าอยู่ซอยแรก
ระยะ 5 กิโลเมตร
อะไรนะ
ซอยแรก
นะครับระยะ 5 กิโลเออ 5 กิโลเมตร
ซอยแรกถ้าเดินตรงมาก็อยู่
วิ่ง
ซ้าย
ซ้าย
ทางกัน
มือ
มือเนาะ
ไปหมดแล้วนะครับก็จะวิ่งกันออกจากทางวัดจุด
เลี้ยวซ้ายอยู่ขวามือ
ใช่
สตาร์ทจุดปล่อยตัวนะครับ
อ่า
ร้านตำแหลก
ออกมาเนาะเลี้ยว
ร้าน
อร่อย
ซ้ายหน้า
ตำแหลกนะ
แซ่บ
วัดวิ่ง
คะทุกคนฝากร้านด้วยนะคะใครมาเที่ยว
ทุ่งถนนใหญ่ไปเรื่อยๆนะครับไปถึงสะพานวัดประดับก็จะเลี้ยวเข้าไป
อืม
บ้านบางระจันนะคะก็แวะมา
ทางวัดประดับทางบ้านขุนโลก อ่า
ทานส้มตำร้านป้าได้นะคะ
ตรงนี้บ้านขุนโลกนะครับก็จะเป็นอ่
อันนี้มัน
แล้วก็จะ
า
ไก่
มีไก่ฉ่ำๆเลยนะทุกคน
เป็นการลบอีกหนึ่งครั้งนะครับ
ไก่หมักน้ำผึ้งป้าบอกมา
อืม
ก็คือเป็นการลบครั้งที่สี่เหมือนกัน
อือหือ
อืม
นะครับก็ตรงนี้ก็จะ
ร้อน
ร้อน
เป็นจุดแยกนะครับระหว่างพ่อพันเรืองนะครับนำทัพ
อืม
อร่อย
เข้าไปนะคุมทางบ้านขุนโลก
อร่อย
นี่ด้วย
จนถึงขนาดเข้าตีที่ทุ่งห้วยไผ่นั่นเองนะครับก็ตามประวัติศาสตร์เนี่ย
ขนม ร้านควายยิ้มนะคะเป็นขนมอะไรนะ
ตามหนังตามประวัติศาสตร์นะครับที่เราได้เคย
หินควาย
จุดจุดจุดควายนะคะ
ผ่านตาผ่าน ได้ชมกันนะครับก็จะเป็นขึ้นที่
ขนมจุดจุดจุดควายนะคะทุกคน
บ้านขุนโลกหรือว่าวัดประดับในปัจจุบันนั่นเองนะครับ ก็จะวิ่งมาเข้าผ่านมาวัดหลวงวัง
ลอง
เนาะผ่านวัดหลวงวังมาเข้าวัดยางวนเข้าสู่วัดโพธิ์ต้น
อร่อยฝ้ายไก่อร่อย นี่ค่ะเต็ม
ลองดิ
นะครับหลาย ๆ เส้นทางนะครับก็จะมีมีเรียกว่า
อืม อร่อยอยู่นะ
นี่ไง
มีวัด
ขนม
เนาะ
จุดจุดๆ
ทุกๆเส้นทาง
ควาย
ควาย
ก็จะมีเกจิมีท่านเจ้าวาดที่เรียกว่า
หอหีบหอหีบ ไงหอหีบ
เป็นไงบ้าง
ผู้คนชาวบ้านนะครับนับถือท่านก็ให้เกียรติ
หนุ่ม
เป็นประมาณนี้นะคะ
นะครับกับนักวิ่งนะทุกๆระยะออกมาตั้งจุดพรมน้ำมนต์ให้หน้าวัดเลยทีเดียว
มันแบบ คล้ายๆ
ๆขนมวงขนมอะไร
นะอย่างเช่น วัดหลวงวังนะท่านเจ้าวาดท่านก็จะออกมา
เออคล้ายๆแป้งขนมวงอะ
อืม
ปราบพรมน้ำมนต์ให้กับนักวิ่งนะอย่างวัดยาง
แต่จะนิ่มกว่า คล้ายๆขนมวงอะที่เขาราดน้ำตาลอะ
นะครับวัดยางที่อยู่ฝั่งนู้นนะถ้ามองไปนะลองแม่น้ำ
อืม ขนมวง แต่แต่มันหอมอร่อยกว่านะ
มองย้อนไปทางด้านซ้ายมือนะครับวัด
อืม
แซ่บไง
อืม แซ่บจริง รสชาติแบบนัวมาก
อืม
ดูปลาร้าเขาดิ
โชว์เลยไหมกินโชว์ไหมอันเนี้ย
กินโชว์เลย
จริงเหรอ
อืม โชว์ให้คนดูดูว่า
อืม
เออ มันอร่อย
อือหือ
อื ม สุดยอด แต่เสียดายไม่มีผักนะคะทุกคน
อืมไม่ค่ะ
งับ
อืม
อืม เออ
เอาอะไรดีเจ้าคะ
อันนี้ค่ะ
ใส่พริกไทยไหมเจ้าคะ
เธอเอาพริกไทยไหม
ไม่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 
ไม่เอาค่ะ เอาแต่ เอาซอสเยอะๆค่ะ
ใส่ถุงหิ้วไหมเจ้าคะ
ไม่ค่ะ ค่ะ
ใจเจ้าค่ะ
ลองดิ ลองชิมนะ
แล้วถ่ายรูปหรือยังอะ
ไหนลองกินดิ
อืม
เธอไม่เธอกิน
อืมเต็มปากเลย
อืม โอเค เป็นไง
อร่อย
ถูกด้วยยี่สิบบาทเอง
ค่ะยี่สิบบาท ได้หกลูก
อืม
ใส่ใบตองให้เรา เห็นไหม?